คลิปนี้จะขอรีวิวนะฮะ ยาง scooter ขอบ สิบสอง นะฮะ ขนาด หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับเจ็ดสิบ นะฮะ สำหรับยางขนาดนี้ก็ใส่ได้ scooter หลายๆรุ่น แต่วันนี้จะซื้อมาเพื่อ ใส่กับรถแกรนด์ฟิลาโน่นะฮะ ตอนนี้ส่งสั่งมาจากแอปส้มนะฮะ หรือ Shopee นั่นเองนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะแกะนะฮะ ช่วงแกะนี่ก็คงจะ ขอตัดออกไปนะฮะ เพื่อ ดู อันนี้ให้ดูเพื่อ ทราบว่าเขา packing มาอย่างนี้นะฮะ สำหรับราคานะฮะ ขอแจ้งราคาก่อน นะ เอ่อ ใช้โค้ดได้ทั้งสองโค้ดนะฮะ ก็คือ โค้ดลดราคา แล้วก็มีโค้ดลดจากร้าน แล้วก็ โค้ดส่งฟรีนะฮะ แต่เนื่องจากร้านที่ผมสั่งเนี่ย มีค่าส่งอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด บาท แต่ร้านนี้แปลกนะฮะ เอ่อ ส่งใช้โค้ดส่งฟรีส่ง แล้วนะฮะ ปกติจะลดแค่ สามสิบแปด บาทนะฮะ แต่ว่า เอ่อ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ร้านนี้ใช้โค้ดส่งฟรีลดได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด บาท ก็คือส่งฟรีมาเลยนั่นนั่นเอง สรุปแล้วยาง เส้นนี้นะฮะ ราคาหลังจากลดแล้วนะฮะ รวมค่าส่ง ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ สองเส้นก็จะเป็น หนึ่งพันกับยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราจะมาแกะดูครับ หลังจากแกะหีบห่อแล้วนะครับ ก็จะมาดูนะฮะ ยางนี้นะฮะ นำเข้าโดยบริษัท เอ่อ ของ Maxxis นะฮะ Maxxis นะฮะ ชื่อของแบรนด์ตัวนี้จริงๆ ตัวนี้ชื่อยางว่า Cheng Shin นะฮะ ทรายนะฮะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะฮะ อันนี้คือบริษัท ผู้นำเข้านะฮะ ในเพจนี้ก็จะแสดงถึง ไซส์ยางนะฮะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับเจ็ดสิบ สิบสอง นะฮะ รุ่นของยางนี้เนี่ยเรียกว่า ซี เอส ขีด ดับเบิลยู หนึ่ง นะฮะ ห้าสิบสาม แอล นี่ก็ เอ่อไม่แน่ใจว่าเป็นชั้นของของยางหรือเปล่านะฮะ ที แอล นี่ก็ย่อมาจากคำว่า Tubeless นะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นชื่อนะฮะ Cheng Shin นะฮะ แล้วก็จำนวน Quality นะฮะ อันนี้ก็เป็นป้ายป้ายของเขานะฮะ ยางนี้ผลิตในประเทศ เวียดนามนะฮะ มาดูสลากอีก อีกเส้นหนึ่งนะฮะ ว่ามาจาก Maxxis จริงไหมนะฮะ ก็นี่เป็นป้ายป้ายของไทยนะฮะ ชื่อชื่อบริษัทที่นำเข้านะฮะ นำเข้าแล้วจัดจำหน่ายโดยบริษัท อาร์ พี Rubber จำกัดนะฮะ อยู่ที่สมุทรสาครนะฮะ ประเทศที่ผลิตก็คือเวียดนามนะ ฮะ ก็เป็นแบรนด์โลโก้ของ Maxxis นะฮะก็พูดง่ายๆเป็นยางยางลูก ลูกของลูกนั่นเองนะฮะ นี่คือขนาดไซส์ยางนะฮะอ่า ก็บอกบอกไว้ครบหมดนะฮะส่วนปีของยางนะฮะ จริงๆแล้วเราเดี๋ยวเราจะมาดู ข้างๆยางอีกทีหนึ่งนะฮะว่า เขาเขา เอ่อปั๊มตาว่าผลิตไว้สัปดาห์ที่เท่าไหร่ปีเท่าไหร่นะฮะแต่จาก สลากนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าเนี่ยเขียนว่าสองศูนย์สองห้านะฮะ แล้วก็ เดือนห้านะฮะสุด นะเดือนห้า ส่วนลายของยางนะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูอีกทีจากในรูปนี้เขาเรียกว่าลายลาย shark นะฮะลายฉลามนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน ขออนุญาตแกะเพียงเส้นเดียวก่อนนะฮะ หลังจากแกะแล้วนะครับอ่าเราก็มาดูนะ ตรงนี้นะก็ จะเป็น รถ เอ่อเขาเรียกว่า สัปดาห์แล้วก็ ปีที่ผลิตนะฮะ สองห้านี่ก็คือปีสองศูนย์สองห้านะฮะก็คือ อย่างปีนี้นะครับ ส่วนยี่สิบสามเนี่ยความหมายของมันก็คือ สัปดาห์ที่ยี่สิบสามนะฮะของปีสองศูนย์สองห้านั่นเองนะฮะ ก็ หนึ่ง หนึ่งเดือนก็มีอยู่สี่ สัปดาห์นะฮะ ก็สัปดาห์ที่ยี่สิบสามนะก็ต้องหารด้วยสี่ มาดูนะฮะ บนยางเนี่ยลายก็เป็นลาย shark นะฮะในนี้จะพิมพ์ว่า Shark King นะฮะส่วนรุ่นก็บอกว่า ซี เอส ดับเบิลยู หนึ่ง นะ แล้วก็ จะระบุไซส์ยางลงไปด้วยนะฮะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับเจ็ดสิบ สิบสอง นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ห้าสิบสาม แอล เข้าใจว่า เป็นชั้นยางนะฮะชั้นของยาง ที แอล ที่พิมพ์มาไว้ก็ tubeless สังเกตง่ายๆนะฮะยางใหม่ๆหากเราใช้ เล็บจิกลงไปนะฮะยางจะนิ่มนะฮะ นั่นก็คือข้อดีของยางใหม่ๆนั่นเองนะฮะ แล้วเราจะเปลี่ยนยางเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยว จะไปถ่ายกับ เอ่อยางเก่าก่อนนะฮะ มีสิ่งสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ นะฮะ ในยาง รถมอเตอร์ไซค์นะฮะหรือยางรถยนต์ก็ตามนะฮะ อันนี้เขาจะระบุไว้ฮะ tubeless ก็คือ ไม่ใช้ยางในนั่นเองนะฮะ จะมีสิ่งสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะฮะอยากให้ดูป้ายนี่ฮะ สังเกตไหมฮะ เขียนภาษาอังกฤษไว้ว่า rotation นะฮะ แล้วก็มีลูกศร ฮะ แหลมมาทางนี้นะฮะเป็นลูกศร นะฮะหมายความว่าเวลาติดตั้งยางเข้าไปแล้วนะฮะเวลาเราหันหน้าไปนะฮะ ลูกศรนี้จะต้อง หมุนไปข้างหน้าเสมอนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องดูดูดูลายของยางนะฮะไม่ต้องสนใจนะครับให้เราดู ลูกศรของ rotation เป็นสำคัญถ้าหากใส่ rotation กลับไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ ถอยหลังก็คือใส่ยางผิดด้านนั่นเองนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์นะฮะ Cheng Shin นะฮะถ้าทรายนะฮะ ก็เป็นยางเรเดียน นะ ระบุขนาดอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็คลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดูยางเก่าที่ติดรถอยู่ว่า เหตุผลทำไมถึงต้อง เอ่อ เปลี่ยนยางนะฮะหลายท่านถามว่ายางใช้ได้กี่กิโลบางท่านถามว่ายางใช้ได้กี่ปีนะฮะ เดี๋ยวจะมา แชร์ประสบการณ์กันฮะ มาดูที่รถกันต่อนะฮะ อันนี้เป็นรูปยางล้อหน้านะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูแบรนด์ของยางอีกทีหนึ่งนะฮะ ลายอันนี้ให้ดูยางก่อนนะฮะเหตุผลที่เปลี่ยนยางนะฮะเพราะอะไรหนึ่งนะฮะ ยางนี้นะฮะเล็บจิกลงไป ยังยังพอนิ่มๆอยู่ได้นะฮะ แต่ว่านะฮะเรามาดูนะฮะยางนี้ไม่ได้แตกลายงาแต่ถ้าเราสังเกตเข้าไปในร่องของยางนะฮะ จะสังเกตได้ว่า ไม่ไม่ทราบว่าในคลิปจะเห็นหรือเปล่านะฮะ ยางเนี้ย แตกแล้วนะฮะแตกลายงาแล้วนะฮะ หมายความว่าคุณภาพของยางเนี่ย นะฮะ เอ่อ เสื่อมเสื่อมสภาพลงไปแล้วนะฮะผมว่ามองเห็นอยู่นะฮะ ถึงแม้ว่าเล็บยังจิกจะไม่แข็งโป๊กนะฮะแต่ว่า ผมให้ให้อาการเสื่อมก็เสื่อมไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ก็ถึงวาระควรจะต้องเปลี่ยนได้อ่า เอามาดูนะฮะ ยางตัวนี้เป็นยางอะไร อ่า มาดูกันต่อนะฮะ ยางตัวนี้นะฮะก็ถ้าแบรนด์นะฮะพูดถึงแบรนด์ก็ V-Moto นะฮะ V-Moto V-Moto นะฮะขนาดไซส์ยางอันนี้เรามองเห็นอยู่นะฮะเหมือนเดิมหนึ่งหนึ่งศูนย์ทับ เจ็ดสิบ สิบสองนะฮะ รุ่นของยางนะฮะ V V สาม เก้าหกนะฮะ ชื่อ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 รุ่นของแบรนด์นะฮะ แมนฮัตตันนะอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่า อยู่ในร่มนะฮะ ก็ยางตัวนี้ถือว่าใช้ได้ทนมากนะฮะ ก็ หมื่นกว่ากิโลอัพนะฮะ คิดว่าอย่างนั้นนะฮะหมื่นกว่ากิโลเพราะว่าผมใช้ใช้มาสองชุดแล้วนะฮะ สำหรับยางตัวนี้ราคาตอนนั้นก็อยู่ประมาณคู่ละประมาณ พันเจ็ด พันแปด นะฮะแต่เนื่องจากว่า V V Moto เนี่ยฮะ V Moto เนี่ย เอ่อไม่ได้ทำตลาดต่อแล้ว เปลี่ยนชื่อ แบรนด์จริงๆไม่ได้เปลี่ยนนะฮะจริงๆแล้ว V Moto นี่เป็น เป็นแบรนด์ลูกนะฮะของ แบรนด์แม่ก็คือ V Rubber นั่นเองนะฮะ นะฮะ V Rubber ยังคงขายอยู่นะฮะแล้วก็ ใช้ชื่อ Manhattan ต่อไปนะฮะแล้วก็ยังมีโมเดลนี้ต่อไปอยู่นะฮะเพียงแต่ว่าแปลงร่างแปลงชื่อผมไม่เห็นขายอยู่ในออนไลน์นะฮะ นี่คือเหตุผลนะฮะเดี๋ยวเราไปดูยางหลังกัน มาดูยางหลังกันนิดนึงนะฮะ ยางหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะเมื่อเราเอามือเอาเล็บจิกไป สังเกตได้ว่ายางภายนอกนะฮะ จะไม่ได้แตกลายงาแต่ร่องที่ลึกอยู่ลงไปข้างในเนี่ยฮะ ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ ยางยางแตกแล้วนะฮะยางแตกลายงาแล้วนั่นหมายความว่ายางเสื่อมหมดอายุหมดสภาพแล้ว ถ้ายังฝืนขับต่อไปก็คือ ขี่ได้ฮะสามสิบสี่สิบเบาๆนะฮะเทโค้งเทโค้งนี่ อาจจะอันตรายหน่อยนะฮะนี่คือเหตุผลที่เราจะต้องเปลี่ยน นะฮะ วีโมโตถือว่าเป็นยางที่ดีนะฮะแมนฮัตตัน แต่เสียดายไม่ได้ทำตลาดต่อก็แปลงร่างไปเป็น วีรับเบอร์แทนนะฮะบริษัทเดียวกัน มาต่อกันในช่วงสุดท้ายนะครับของคลิปนะฮะ ตอนนี้ ล้อยางได้ทำการไปที่ร้านยางนะฮะเป็นร้าน ปะยางรถยนต์นี่นะฮะโดยใช้เครื่องมือถอดยางของ รถยนต์นะฮะสาเหตุก็เพราะว่า รถที่เป็นล้อแม็กของมอเตอร์ไซค์นี่ฮะ ถ้าหากใช้เครื่องมือในการถอดยางธรรมดาเนี่ย จะทำให้ ล้อแม็กเป็นรอยได้เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือไปร้านรถยนต์นะฮะเพื่อไป หาเครื่องมือถอดยางนะฮะของรถยนต์ถอดแม็กนี้ล้อแม็กก็จะไม่เป็นรอยนะมาดูนะฮะสิ่งที่อยากจะบอกท่านนะฮะ จะเห็นได้ว่า rotation นะฮะลูกศรเนี่ยไปข้างหน้านะฮะ ถามช่างดูแล้วนะช่างก็บอกว่า เอ่อเวลาใส่ยางนะฮะ เขาจะไม่สนใจเรื่องของลายลายจะกลับไปหน้าหรือไปหลังเขาจะไม่สนใจเขาจะสนใจ rotation หรือลูกศรตัวนี้เองนะฮะจะต้องหมุนไปข้างหน้านะฮะ ส่วนเป๊กล้อนี่ผม เอ่อซื้อมาเป็นของแต่ง ตั้งแต่เอ่อตอนได้รถมาใหม่ๆนะฮะห้าสิบกว่าบาทเองนะฮะ ข้อดีก็คือเอ่อ เอ่อเขาบอกว่าเป๊กล้อนี่มันกันกันล้มกันเป็นรอยกันกระแทกนะฮะก็ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่าเพราะยังยังไม่เคยล้มนะฮะ ยังไม่เคยกระแทกแต่ว่าข้อเสียก็มีก็คือ เอ่อใส่เข้าไปเนี่ย น็อตเดิมจะขันได้อยู่ประมาณแค่สองเกลียวนะฮะแต่ก็ใส่ได้รถไม่ได้ใช้งานหนักหนาอะไรนะ มาดูลายล้อยางที่ใส่ไปนะฮะ Shark King นะฮะ เอ่อ ซี เอส ดับเบิลยู หนึ่ง นะฮะตัวนี้ เอ่อต้องบอกว่า มีการ รีวิวหรือว่ามีคนทดลองใช้แล้วนะฮะ ห้าพัน โลขึ้นไปก็ยังปกติอยู่ ดังนั้นก็ นะฮะตัวผมยังไม่ได้ใช้ก็เลยถือว่าซื้อมาทดสอบพอดีนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูล้อหลังกัน มาดูล้อหลังกันนะฮะ โรเตชันนะฮะ นี่นะฮะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะฮะ ก็ลูกศรไปข้างหน้าเหมือนกันนะฮะ อันนี้คือล้อหลังนะฮะ ยางก็ลายประมาณนี้นะฮะช่างบอกเอาไว้ว่า เออยางยี่ห้อแพงๆนะฮะ จะใส่ลายกลับด้านนะฮะกับโรเตชัน นะฮะ แปลว่าอะไรเหรอฮะแปลว่า ยางที่ใส่ลายกลับด้านเนี่ย มันจะเกาะถนนดีกว่าแต่ข้อเสียก็คือ จะทำให้ดอกหมดเร็วนะฮะ ส่วนยางตัวนี้ช่างบอกว่าถ้าเป็นยางถูกนะฮะ จะใช้ได้ประมาณ ห้าหกพัน กิโลขึ้นไปก็ประมาณนี้นะฮะก็จะเริ่มเริ่มเริ่มเสื่อมสภาพฮะแต่ยางตัวนี้เป็นราคาอยู่กลางๆนะฮะ ราคาตั้งขายก็อยู่ประมาณ หกร้อยกว่าบาทเกือบเจ็ดร้อยนะฮะ แต่ผมซื้อใส่โค้ด ใส่รถสารพัดอะไรเรียบร้อยแล้วจะอยู่ตกอยู่ประมาณ เอ่อเส้นละห้าร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะฮะ ก็จะขอจบรีวิว เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับรถ แกรนด์ฟิลาโน่นะฮะ ที่เปลี่ยนยางนะฮะ ก็ถือว่าได้แชร์ ประสบการณ์ความรู้กันสำหรับ ผู้ใช้มือใหม่แล้วก็ผู้หญิงที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการใส่ยางแล้วก็ ต้องการซื้อยางมาใส่เองนะฮะส่วนเรื่อง tubeless เนี่ยฮะหรือจุกลมเนี่ยฮะที่เติมลม เดิมติดรถมาจะเป็น เป็นแนวแนวตรงนะฮะสีดำนะฮะ ขอแนะนำอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะ tubeless นี่มีความสำคัญนะฮะ กรณีที่ท่านไม่เปลี่ยนเลยแล้วยางเสื่อมนะฮะ เวลาท่านเติมยางเนี่ยเติมลมยางเนี่ย เอ่อเวลาหักหัก หักตัว tubeless ขึ้นมาเพื่อจะได้ใส่ใส่สายเติมลมได้นะฮะ ยางก็จะฉีกขาดอ่ะทำให้ลมมันรั่วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือ เปลี่ยน เปลี่ยนครั้งเว้นครั้งเปลี่ยนยางหนึ่งครั้งแล้วก็เปลี่ยน tubeless ครั้งเว้นครั้งก็แล้วกันนะฮะส่วนถ้าต้องการเติมลมสะดวกนะฮะจะใช้งอเก้าสิบงอสี่สิบห้าหรือตั้งลมยังไงก็ แล้วแต่สะดวกนะฮะ หรือถ้ายางเป็นแบบตรงๆถ้ายางมันยัง คอยางยังดีๆอยู่ก็ ก็ใช้แบบตรงก็ได้แต่จะเติมลมยากหน่อยนะฮะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบพระคุณมากครับ